สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่แต่บ้านแล้วเป็นโควิดไหมอ่ะ
โอ้
ไม่เป็นครับ
พี่ชายชื่ออะไรเหรอ
อ๋อเราชื่อบิ๊ก
บิ๊กโต้
อายุเท่าไหร่
เดี๋ยว
อุ้ย
หัวห้องชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อนายครับโคตรหล่อเลย
เอา หัวห้องชื่ออะไรครับ
ชื่อนายครับชื่อนาย
ชื่อไนท์กับแบมน้องแบมอยู่จังหวัดไหน
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเว้ยค่อยก็อยู่ขอนแก่นคือกัน
เอ้า
เจ้าอยู่อำเภอไหน
คนบ้านเดียวกันตัวเนี่ยเจ้าเนี่ยโอ้
สำเนียงเปลี่ยนอย่างไวอ่ะ
เจ้าอยู่ขอนแก่นอีหลีติอ้าย
แม่นตัวเนาะ เจ้าบ่เชื่อติ เอาใครร้องไห้เดี๋ยวเดี๋ยว ร้องไห้ทำไม เราพรุ่งนี้ไม่รีบไม่ไปเรียนหรอพรุ่งนี้
เรียนอยู่
เรียนอยู่
รอได้ครับ
วะ มันบอกคือแหม
มันบ่คืออีหยังอีก
มันบ่คือคน
เอาเจ้าคือว่าจังสั้น
พี่พูด ภาษานี่แล้วเหมือนพี่แก่เลยอ่ะ
โอ้ยค่อยแก่แล้วเนาะ ค่อยเฒ่าแล้วหูบอ
หัวงอกแล้วมัน
อันนี้สองคนนี้มีแฟนยังเนี่ย
อืม
เราเป็นแฟนกันเห็นแต่งงานกันไหมเนี่ย
เฮ้ยเป็นแฟนกันเหรอสุดยอดไปเลย
ใช่
พี่
รักกันนานๆนะ
โอเคพี่ขอบคุณมาก
อยู่แคนเดียวกันปะเนี่ย
อืม บอแมน
คนนี้ไม่มีแคนทำไมไม่ชวนกันมาอยู่แคนเดียวกัน
บอขี้ข้านอยู่
มาตรฐานมันไม่เหมือนกัน
มาตรฐานไม่เหมือนกัน
ใช่
ไหนไหนมาตรฐานสูงแล้วสิ
บอแม่นคนแบบนั้นเด้นี่
นี่ไงก็เลยยังไม่มีใครสักทีเนี่ย
เอ้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ก็มาตรฐานสูงไงแบบเลือกเยอะ
บ่ได้เลือกบ่มีแนวให้เลือกเลย
ที่มันยังมีคนพิมพ์อย่างนี้อยู่เราอะเอง
ยังไง
ไหนวะ
บ่ได้เว่ากับเจ้า
ว่าวนำแน่ห่วย
ไอ้เจ้าอ่านออกบ่นี่เดี๋ยวเขาจะพิมพ์ให้เจ้าเบิ่ง
เอาพิมพ์ให้เอาพิมพ์มาเจ้า ฝันดี
บางทีก็ แบบนี้ก็มีนะเอง
ฝันดีแค่ฝันดีเนี่ยนะ
มีเหรอ เออมันเว้าบ่ถูกแหมมันพิมพ์บ่ถูก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครพิมพ์มาใครพิมพ์มาแบม ใครพิมพ์ก่อน
อะไร ในดิสคอร์ด
อืม เขาพิมพ์ให้แบมเหรอ
ไม่ใช่
อืม
เขาพิมพ์คุยกัน
เขาพิมพ์คุยกันเหรอโอเคโอเค โอเคเลิกเลิกฝันดีแล้วละพอ สองคนนี้ใครเรียนเก่งกว่ากัน
แบม
แบม ใครมาตบมือวะ ตบมือให้แบมเพราะว่าแบมเรียนเก่งเหรอ
ใช
แม่นแม่น่
เฮ้ย
ตบมือทำไมอะ
งั้นแบบว่าแบมเรียนเก่งแล้วแบบแบมโตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นคน
เอาแล้วตอนนี้เป็นอะไรเป็นนางฟ้าเหรอ
ละทำไม่ทำไม่
โตขึ้นอยากเป็นไร
อยากเป็นนายก
อืม ต้องไปเป็นทหารก่อนนะ
จริงอันนั้นจริง
แล้วไหนอ่ะโตขึ้นอยากเป็นไร
โตขึ้นอยากเป็นหมอลำซิ่ง
งั้นแน่ เดี๋ยวได้ซิ่งสมใจแน่
โตขึ้นอยากเป็นคนใช้
ทำไมอ่ะ
ใหญ่ไปจะได้เป็นพริตตี้
อะจะได้เป็นพริตตี้
จริงอันเนี้ยจริง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคพี่
นะครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่ใช่ยูทูบเบอร์ครับใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ใช่เหรอเสียงคุณนั่นไหนจริงวะเนี่ย
จริงดิ เราเนี่ย
จริงเหรอ
จริง โกหกทำไม
ฮะ
นายดีใจไหม
เจอยูทูบเบอร์
ฮะ
ยูทูบเบอร์
เจอยูทูบเบอร์
ดีใจพี่ดีใจ ผมเปิดห้องไว้น่ะเสียงเพราะๆแล้วทำไมเสียงพี่มัน
นาย
ไหนอยู่ไหนวะ
คุ้น
ดีใจไหม
ดีใจพี่ดีใจ
เฮ้ยนายชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อดีมครับชื่อดีม
ชื่อดีมในเกมชื่อชิซุกะ
ใช่ ใช่ครับพี่ใช่
อ้าวนายชอบชิซุกะเหรอ
ไม่พี่
อ้าว
ผมเพื่อนผมตั้งพี่
นายอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับพี่ชายครับ
อ๋อพี่ชายไม่มาเล่นเกมด้วยเหรอ
พี่ชายเล่นPUBG ครับ อันนี้พี่อัดคลิปไหมครับ
อาดเราอัดตลอดเลย
อ๋อเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปดู
เฮ้ยโดนนายไปดูด้วย เฮ้ยนายเปิดห้องรอใครเนี่ย
ผมจะเปิดห้องแล้วผมจะออกไปใส่แล้วผมจะหาสาวพี่
อ๋อ
เนาะ
เฮ้ยนายหาสาวนายหาแต่สาวเนี่ย
อุ้ยพี่กัน
นายหาหนุ่มๆบ้างดิ
ไม่เอาพี่ผมไม่ได้เหลือง
มันมีตัวไกล
เอา นายอายุเท่าไหร่อ่ะ
16ครับ16
16เฮ้ยอยู่ม.4 แล้วเนี่ย
ใช่พี่ใช่มสี่ละ
เรียนสายอะไรอ่ะ
สาย ดนตรีพี่ดนตรี
ดนตรีเฮ้ยไหนร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ร้องไม่เป็นพี่ร้องไม่เป็น
เอานายเรียนดนตรีอ่ะ
เล่นกีตาร์เล่นกีตาร์เฉยพี่แต่ไม่ได้ร้องผมไปฝึกเล่นเฉย
อ๋อ อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่โคราชพี่โคราช
โคราชเอาโคตรอีสานตัวนี้
แมนแมนแมน
โอ้ยคนบ้านเดียวกัน ดีมมีแฟนยัง
โสดครับพี่โสด
เฮ้ยโสดว่ะ
เฮ้ย เพื่อนผมมารักแบบ เฮ้ยมึงรู้จักพี่คนนี้เปล่า พี่สุ่มเจอเฉยเลยอะงงเลยนะ นานๆเจอคนอย่างเงี้ยคนดังอย่างเงี้ย
เอ้า
มันออกมันหนีเลยมันไม่ได้กับสาว
อะไรวะ เขาไม่รู้จักเราหรอกนายรู้จักเราเหรอ
ผมรู้จักพี่ผมดูตลอดเลยคลิปพี่อ่ะเวลาพี่ปั่น
ใช่หรือเปล่า นายจำผิดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ผมไปดูตลอดเลยพี่
ถ้านายรู้จักเราเราถามคำถามวัดใจเลยเราชื่ออะไร
พี่ชื่ออะไรเหรอ
ใช่
อ่าเอาละพี่ชื่ออะไรวะ
นายไม่รู้หรอกนายไม่ติดตามเรา
เอาแต่ผมดูที่พี่ไงพี่แต่ผมก็ดูไง
โอ้นายดูแต่คลิป
อ้าว
เอาโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคพี่โอเค ผมไปกดติดตามไม่ด้วย
เอาไปกดติดตามเอาตอนนี้ไม่ติดตาม
ไม่ได้ติดตามพี่ดูแต่คลิป
เอา อันนี้ใครอีกเนี่ย
อันนี้เพื่อนในเกมพี่
สวัสดีครับ
นั่นเลย
<laughs>
เขาไม่คุยด้วยอ่ะ
เขาไม่รู้ครับพี่เขาไม่ชอบเขาไม่ค่อยคุยกันพี่
อ๋อไม่ค่อยเปิดไมค์
ใช่ใช่
แล้วจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงเนี่ย
<laughs> คุยกับผมนะพี่คุยกับผมนี่แหละ
โอ้ยคุยกับนายเบื่อแล้ว
โอ้ดูดิพี่ดูพูด
หยอกเล่น
ผมจำได้ skin ปืนอะ skin ปืนพี่ชอบใช้ skin ปืนนี้มา
เฮ้ยลืมเปลี่ยน
<laughs> ลืมเปลี่ยนแต่อาจจะเป็นพรหมลิขิตให้เราได้เจอกันน้องพี่
เฮ้ยบ้าป่ะ
เฮ้ย
แล้วดีมไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนอ่ะ
อะไรอะไรนะครับพี่
พรุ่งนี้ไม่ไปเรียนเหรอ
ออนไลน์พี่ออนไลน์
ก็นั่นแหละมันก็ต้องตื่นนะ
เอา9 โมงพี่ไม่เป็นไรผมไม่ค่อยเข้าเรียนหรอกผมโดด
เอา <laughs> เนี่ยดีมเป็นคนอย่างเงี้ย
อันนี้น้องผม
พี่หนูเจอคนบ้า
เฮ้ยเจอคนบ้าวะ
ไอ้
พี่ลิลลี่เขาเป็นคนบ้าพี่อยู่ดีเขาก็คุยกับไอหุ่นที่ถือ AK อยู่ในนั่นอ่ะที่ถือในโซนอ่ะเขาบ้าไปแล้วมั้ง
เขาอาจจะเหงาหรือเปล่า
เบาๆ <laughs> จะเหงา
เขาบอกว่าไอตัวครับกินข้าวยังครับเขาคุยอยู่คนเดียวอ่ะคุยกับไอหุ่นในนั่นน่ะ
มิ้นอายุเท่าไหร่
23ครับ พี่จะคิดว่าเป็นคนบ้าคุยกับหุ่น
แล้วมิ้นได้คุยกับเขาไหม
แม่ครับ
นี่แหละมิ้นไม่คุยกับเขาแล้วเขาจะคุยกับใครเขาก็ต้องคุยกับหุ่นเด มิ้นไม่รีบนอนพรุ่งนี้ไม่ไปเรียนอ่ะ
ไม่เรียนนะพี่ชาย
ไม่เรียนหรอ
ดื่มไปเยอะ
เฮ้ยดื่มไปเยอะเอ้าอายุ12 13ดื่มอะไร
ดื่มน้ำ
ดื่มน้ำอะไรพูดให้จบ
น้ำดื่มแล้ว
น้ำกลิ่นมะม่วงกลิ่นองุ่นหอมหอมอร่อย
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำในแอป TikTok ที่เขาขายกันอยู่ขวดละ139 บาทอะ
อันไหนวะ
หนูไปเอาของพี่ชายมาแอบมากินมันอร่อยดีอะมันเป็นองุ่น
เฮ้ย ไปขโมยของพี่ได้ไงอ่ะ
หวานใจ
มิ้นทำแบบนี้ได้ไง
แล้วพี่จะไปสุ่มห้องคุณต่อไหมครับ
ไปดีไปละ
โอเคพี่โอเคครับบ๊ายบายครับพี่
ฝันดีฝันดีทุกคน
ไม่ได้ครับ
นะครับ
อันนี้พวกนายเพื่อนกันใช่ไหมรู้จักกันสองคน
ได้ยิน ใช่
ใช่ครับผม
รู้จักรู้จักครับ
ไผ่อันนี้ชื่อไผ่ใช่ไหม
ไปไปไปไม่ใช่ไป
ปายวะขอโทษครับขอโทษครับ อ๋อชื่อปายนะโอเคโอเคแล้วอีกคนนะ
ชื่อกรณ์ครับ
กรกับปาย
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อันนี้คือเพื่อนกันที่โรงเรียนใช่ไหมไม่ได้เจอกันในเกม
อ๋อผมเรียนในเกมครับ
ไม่ เจอ ในเกม
อ๋อเจอกันในเกมเลยเหรอ
แต่สนิทมาก
เฮ้ยแต่สนิทมากเราเจอรู้จักกันกี่ปีละ
ปีเดียวครับถึงปีนึงแล้ว
ยังไม่ถึง
เอ้า
ใช่นะ
เอายังไง
กูเจอมึงปีที่
ไปอายุเท่าไหร่ครับ
16ครับ
แล้วกรน่ะ
16ครับ
เอ้า อายุเท่ากันอีกโอ้โห แล้วปายอยู่จังหวัดไหน
ด้านดีครับผม
ฮะราชบุรี
ใช่ครับผม
แล้วกรน่ะ
ผมอยู่สมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร ที่ขี่ม้านิลมังกร
อันนั้นมันสุสาคร
อ๋อคนละอันโทษ อันนี้เปิดไว้รอใครรอสาวป่ะเนี่ย
ใช่ครับร้อยสาวจริง
เฮ้ยใช่ด้วยนั่นไงโอ้โหเดาไม่มีผิด แล้วมีเข้ามายังเนี่ยสาวๆเนี่ย
ไม่
มีบ้างแต่
เฮ้ย
อันนี้พี่ผมพี่ผม
เอ้า ก็นึกว่าใครสุ่มเข้ามาสวัสดีครับ
พี่
พี่สาวที่เจอในเกมเหมือนกัน
โอเคเราเจอกันในเกมอย่างเดียว
ติดในเกมเหมือนกัน
เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ งั้นชื่อที่รักแล้วกัน
โอเค
อ้าวโอเคเฉย อายุเท่าไหร่ครับ
2 ขวบ
2 ขวบหรอ
อ่าโอเค
เติมศูนย์
เติมศูนย์เข้าไปเป็น20
แล้วพี่อายุเท่าไหร่เนี่ยพี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
เราอายุ18
อายุ 18
ใช่ พี่เข้ามาเลย
ขำขำกันเลย
ขำเฉย
อะไร
ไม่ขำตัวเอง
เอ้า
อายุ18
เอ้า
แม่อะไรอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยไม่ได้เล่นมุกนั่นน่ะ
เข้ามาเลย พี่ตลกอะไรเนี่ย
อ่ะอยู่จังหวัดไหนเธออ่ะ
เอา
อ้าว
อ้าวหาย
เอา
โอ๊ยขำค้างปะเนี่ยขำนั่นไงว่าละ ไปเรียนสายอะไรอ่ะ
ไม่ ผมไม่ได้เรียนแล้วพี่
อ๋อไปไม่ได้เรียนแล้วเหรอ
ใช่
ทำงานละ
ทำงานไม่ได้ทำนั่งเล่นในบ้าน
เอ้า แล้วก่อนอ่ะเรียนสายอะไร
ผมเรียนสายไอ้นี่ครับกราฟิก แต่ก็ยังไม่ได้เรียนเลย
ฮะโควิด
ยังไม่ได้เรียนเลยโควิด
เอ้าแล้วมันเรียนออนไลน์เขาไม่เรียนออนไลน์เหรอ
เรียนแต่ไม่เข้าใจ
<laughs> จบแล้ว พวกนายไปเจอกันเจอได้ไงเนี่ยพี่เนี่ย
ถ้าคนที่ผมเจอตั้งนานแล้วนะแต่ไม่เคยได้เจอ
ก่อน ก่อน
ผมเจอในโซน
ก่อนไปเจอ
เจอในโซนเหรอเฮ้ยแสดงว่าพวกในโซนนี่ไม่ธรรมดาแน่เลย
ประมาณตี 3พี่งานดีครับ
เฮ้ย
ก็เขาก็แต่เขาก็จะ รวยๆกันนิดนึง
อะอ๋อเขาชอบแอคอยู่โซนฟรีไต
ใช่ใช่ใช่แล้วแบบบางคนแบบปักธงอัดหน้าเลยประมาณเนี้ย
เขามีตังไงเราไม่มีตัง เรามันไม่มีตังไงมีแต่เสียใจพังๆใครจะเอา
ดู
เช
อืม
เล่นเราบ้างไม่ได้เหรออย่าเล่นแต่มุกอ๋อเล่นมุกดีกว่า
เจ็บเลย
นี่
เจ็บเจ็บเลย
<laughs>
คุ้นมากเราขอนั่งคิดก่อน
ใครคุ้นเนี่ยปลายคุ้นทำไม
คุยกันเลยนั่ง นั่งคิดก่อน
เราถามก่อนดีกว่าก่อนนี่มีคนมาจีบไหมเนี่ย มีเหรอ มีแล้วชอบไหมอ่ะ
ไม่
ทำไมอ่ะ
คนเดียวมีความสุขกว่า
อ่ะอยู่คนเดียวมีความสุขกว่า
ใช่แต่ก็อยากมีแฟนกลัวผมไหม
เอ้า แต่ก็อยากมีแฟนแต่ก็อยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยหรอ
มันบอกไงดี
มันแบบมันยังไม่ถึงเวลาใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้มันแบบอยู่คนเดียวก่อน
ประมาณนั้น
แล้วปายอ่ะมีคนมาจีบไหม
เสียงใครวะแป๊บนึง
เอ้า
ตอบคำถามเขาก่อน
นั่ง search ก่อนแล้วไป search ใน YouTube ก่อน
ไปมีคนมาจีบไหม
เออมาตอบ
ฮะ
เอาเขาก่อน
ไม่คุยกับเราเลยอ่ะโอ้
มีครับ
อะมีครับเราชอบไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องอะ
อ่ะส่วนใหญ่จะได้เป็นพี่น้องเดี๋ยวเขามาจีบเราเนี่ยนะเราก็ให้เขาเป็นพี่น้องเงี้ย
ใช่ ผมจะให้เขาเป็นพี่น้อยกว่ามันชัวร์กว่าแล้วอยู่ได้นานกว่า ไม่หมดอายุอะ
อ้าว แล้วแบบแฟนอ่ะอย่า
ไม่คือแบบว่ามันจะไม่ต้องเลิกกันนะ
มันจะไม่ต้องเลิกกัน
ใช่ ไม่หมดอายุ
แล้วเอาแบบแฟนเลยอ่ะเออ
มันเหนื่อยพี่แบบแฟนมันเหนื่อย
มันเหนื่อยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะยังไง
มันงอนเก่งงี่เง่าเก่งทำอะไรก็ผิด หลายอย่างอะพี่
เราอ๋อมันงี่เง่าอย่างเงี้ยเหรอคนงี่เง่า
มันจะเหนื่อย แบบนี้อะดีแล้วพี่แบบไม่เหนื่อย
แบบนี้ดีแล้วคืออยู่คนเดียวดีแล้วเหรอ
ไปมีพี่น้องเยอะๆแบบ
เอ้ามีพี่
เออ
ก็แบบว่ามีคนเข้าห้องมาก็คือแบบนะแล้วถ้าเขาอายุมากกว่าก็จะให้เขามาเป็นพี่อะประมาณนี้
อ่ะก็เรียกพี่เฉยๆก็ได้นี่ให้เขามาเป็นพี่คือไงแบบ พี่มาเป็นพี่ผมนะอย่างเงี้ยเหรอ
แบบพี่ออมอะ
ใช่ ก็เหมือนพี่อ้อมอะอยู่ไง
พี่ออม แบบพี่ออมอะ
แบบพี่ออมโอเคสรุปชื่อออม
อ้าวเขารู้แล้ว เหมือนใครสักคนแบบคนไม่ก่อน
เอ้ยคุณ แต่จำไม่ได้อะใครอะแล้วเรื่องดี
พี่เป็นใครเนี่ยบอกว่า
มากูหยิบโน้ตบุ๊กก่อน
อย่าแต่ละคนโอ้โหมัน <laughs> เราก็แค่อยากเข้ามาคุยด้วยอ่ะทำไมนายต้องมาสงสัยเรา
คือมัน
เราทำอะไรผิด
คือมันคุณ
เราแค่ไม่มีเพื่อนอ่ะ นายก็มาสงสัยเสียงเรา
มันชื่ออะไร
เนี่ย
เปิดโน้ต
เราพูดอยู่เนี่ยนายยังไม่สนใจเลย
เปิดโน้ตบุ๊กแป๊บนึง
ยังไปเอาโน้ตบุ๊กอีก
อย่าร้องพี่อย่าร้องอย่าเข้าไปเลยพี่
ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องกัน
ไม่เศร้าหรอกถ้ามีกรอยู่ข้างๆ
เดี๋ยวผมก็อยู่ข้างพี่เสมอแหละ
นี่ ไปเล่น4-4กันไหม
เล่นแล้วเจอแต่คนซ้ำศพ
เฮ้ยไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเราก็เจอประจำเราก็ปล่อยเขาไปเราไม่ได้คิดมาก สรุปไปมายัง
ใช่พี่เพิ่มไหมใช่พี่เพิ่มไหม
พี่เพิ่มไหนวะ <laughs> เออช่างเหอะไปเล่นเล่น4-4กันดีกว่าไป
ไป skill ก่อน
พี่ตอบผมก่อน
พี่เพิ่มไหนช่องชื่อช่องอะไรอะ
ลักกี้คาเมล
ฮะ <laughs> เดี๋ยวพิมพ์ได้ไหมจะไปดูว่าเสียงเหมือนจริงเหรอ
พี่ไม่เป็นเดี๋ยว
โอเคเราคือลักกี้คาเมล
โอเคพี่เพิ่ม
โอเคพี่เพิ่มนะ นายพอใจยัง
เดี๋ยวผมจะพาไปเพิ่มไปเล่นนี้นะ
โอเคเดี๋ยวพาพี่เพิ่มไปเล่นหน่อยนะพี่เพิ่มอยากเล่น